สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาเทคโนโลยีเบื้องต้น ในสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงความหมายของเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็บทบาทของเทคโนโลยี ประโยชน์ของเทคโนโลยี ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะพูดถึงเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นเครื่องอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ที่สามารถจดจำข้อมูลต่างๆ และปฏิบัติตามคำสั่งที่บอก เพื่อให้คอมพิวเตอร์ทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย คอมพิวเตอร์จะต้องประกอบไปด้วยอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เพื่อเชื่อมกัน อุปกรณ์ที่เขาเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เนี่ย อันนี้เราจะเรียกมันว่าฮาร์ดแวร์ และฮาร์ดแวร์เนี่ยจะทำงานร่วมกันกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ หรือที่เราจะเรียกว่าซอฟต์แวร์นั่นเองสำหรับวันนี้ เราก็จะมาเจาะในเรื่องของ ฮาร์ดแวร์ก่อนว่าฮาร์ดแวร์คืออะไร นะคะ ฮาร์ดแวร์นะคะ หมายถึงอุปกรณ์ต่างๆที่ประกอบขึ้นเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ มีลักษณะเป็น โครงร่างสามารถมองเห็นด้วยตาและสัมผัสได้ อ่ะ keyword สำคัญคือฮาร์ดแวร์คืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ จับต้องได้นั่นเอง อาทิเช่น นี่เมาส์นะคะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์อะไรก็ตาม ที่มันเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์ด้วยนะ สามารถจับต้องได้ เราจะเรียกมันว่าฮาร์ดแวร์นั่นเองนะคะ หรือจะมีอะไรอีกอ่ะ ในตัวอย่างเลย จอภาพ เครื่องพิมพ์หรือเครื่องปรินเตอร์นะคะลำโพง หูฟัง แบบนี้ อันนี้เขาจะเรียกมันว่าฮาร์ดแวร์ แล้วทีนี้ ฮาร์ดแวร์เนี่ย ครูจะแบ่งตามลักษณะการทำงานออกเป็น 5 หน่วยด้วยกัน อันดับแรกครูต้องอธิบายก่อนว่า บางเว็บไซต์หรือบางหนังสือ เขาอาจจะแบ่งเป็น 3 หน่วย 4 หน่วย 5 หน่วยนะคะ แล้วแต่ว่าเขาจะแบ่งยังไง ซึ่งไม่ผิดนะ บางเว็บไซต์อาจจะแบ่งเป็น 3 หน่วยคือ รับข้อมูล ประมวลผลกลาง แล้วก็แสดงผลแบบนี้ก็ได้ หรือเขาจะแบ่งเป็น รับข้อมูลเข้า ประมวลผลกลาง แสดงผล แล้วก็หน่วยความจำ 4 อย่างอย่างนี้ก็ได้ แต่คุณครูจะแบ่งออกเป็นด้วยกันทั้งหมด 5 หน่วย นั่นก็คือ รับข้อมูลเข้า ประมวลผลกลาง แสดงผล ความจำ และ หน่วยเก็บข้อมูลสำรองนั่นเอง เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังทีละหน่วยนะคะ เริ่มจาก หน่วยที่ 1 ค่ะ หน่วยที่ 1 คือหน่วยรับข้อมูลเข้าหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า input unit หน่วยรับข้อมูลเข้าทำหน้าที่ในการป้อนข้อมูลนะคะ เข้าสู่คอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ข้อมูลเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ได้ เราจะเรียกอุปกรณ์นั้นว่าเป็นหน่วยรับข้อมูลเข้า อาทิเช่น เมาส์อีกแล้ว กดคลิกกรึกส่งข้อมูลไปเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นเมาส์เป็นข้ออุปกรณ์หน่วยข้อมูลเข้า คีย์บอร์ด Enter กึ่ง ข้อมูลเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์แล้วแบบนี้นะคะกล้องดิจิตอล กล้องดิจิตอลถ่ายรูป แล้วเราก็เสียบเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ ได้รูปภาพเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์แบบนี้ หรือแม้แต่เครื่องสแกนเนอร์นะคะ เครื่องสแกน เราวางเอกสารไปกดสแกนฟึบภาพขึ้นไปอยู่ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ อันนี้เรียกว่าหน่วยรับข้อมูลเข้านะคะ อุปกรณ์อะไรบ้างที่สามารถนำข้อมูลเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ได้ อันนี้นับเป็นหน่วยรับข้อมูลเข้า ต่อไป หน่วยที่ 2 ค่ะ หน่วยที่ 2 ชื่อว่าหน่วยประมวลผลกลาง หรือที่เราเรียกกันว่า CPU นั่นเอง CPU บางคนอาจจะเรียกว่า processor หรือบางคนอาจจะเรียกว่าชิป แบบไหนก็ได้ไม่ผิดนะคะ เรียกไปเถอะ CPU คือหัวใจหลักของคอมพิวเตอร์ เป็นส่วนที่สำคัญมากที่สุด เพราะมีหน้าที่ในการประมวลผลข้อมูลนะคะ ที่ผู้ใช้เนี่ยป้อนเข้าไปนำเข้าไปนะคะCPU เนี่ยก็คืออย่างเดียวเลย มีอุปกรณ์แค่อย่างเดียวนั่นก็คือ CPU ตามนี้เลยนะคะ ไม่ต้องมีอุปกรณ์อื่นแล้ว อันนี้เรียกว่าหน่วยประมวลผลกลางนั่นเองจ้าอ่ะต่อไป หน่วยที่ 3 หน่วยที่ 3 ชื่อว่าหน่วยแสดงผล หรือที่เราเรียกว่า output unit หน่วยแสดงผลทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่ในการแสดงผลลัพธ์นะคะ เมื่อ CPU ทำการประมวลผลเข้ามา อุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ที่แสดงผลลัพธ์นะคะ แสดงผลลัพธ์ เช่น จอภาพมอนิเตอร์ เมื่อกี้ที่เราบอกไปเราพิมพ์คีย์บอร์ดไปเลยกฟหกดเอกอาสว ข้อมูลที่เราพิมพ์เนี่ย ขึ้นอยู่ที่ไหน ขึ้นอยู่ที่หน้าจอ เราแสดงผลลัพธ์ที่หน้าจอนั่นเอง หรือ 2 เครื่องปริ้นเอ้ากด Ctrl P Enter ตึ้งปริ้นออกมาเป็นกระดาษ ตึ้ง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 เพราะฉะนั้นเครื่องพิมพ์เป็นหน่วยแสดงผล 3. ลำโพง เปิดเพลงฟังอ้าวเลือกเพลงมาหนึ่งเพลง เปิดปุ๊บ เสียงออกมา เพราะฉะนั้นลำโพงเป็นหน่วยแสดงผล การแสดงผลไม่จำเป็นจะต้องออกมาในรูปแบบของตัวอักษรหรือภาพนะคะ อาจจะเป็นในแบบของเสียงด้วยก็ได้ ทีนี้ เกิดคำถามขึ้นมาว่า แล้วไมโครโฟนล่ะคะครู ไมโครโฟนคือหน่วยแสดงผลใช่หรือไม่ ไมโครโฟนเราพูดไป เสียงไปออกที่ไหน เสียงดูดเข้าไปในไมโครโฟน แต่ไปออกที่ ลำโพง เพราะฉะนั้นไมโครโฟนคือ หน่วยนำเข้า แต่ลำโพงคือหน่วยแสดงผล โอเคไหมคะ อีกอย่างหนึ่งอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่สามารถเป็นได้ทั้ง หน่วยนำเข้าและหน่วยแสดงผลนั่นก็คือ กล้องถ่ายรูป กล้องดิจิตอลถ่ายรูปปุ๊บ มันจะมีจอใช่ไหมสมัยนี้มันจะเป็นกล้องแบบมีจอ รูปภาพจอที่เราเห็นเนี่ย อันเนี้ยในจอเนี่ยรูปภาพเนี่ยเป็นหน่วยแสดงผลแล้วเห็นไหมคะ เราเห็นผลลัพธ์ทันที แต่ถ้าเราเสียบเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์เมื่อไหร่ ข้อมูลแสดงผลเมื่อไหร่ มันก็เลยเป็น นำเข้าข้อมูล เพราะฉะนั้นกล้องดิจิตอลเป็นได้ทั้งนำเข้าและแสดงผลนั่นเองค่ะ หน่วยที่ 4 ค่ะ หน่วยที่ 4 คือหน่วยความจำ Memory Unit หน่วยความจำมีหน้าที่ในการจำข้อมูลให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ชนิด ชนิดที่ 1 คือหน่วยความจำถาวร หรือที่เราเรียกว่า ROM หน่วยความจำถาวรก็คือ ต่อให้ไม่มีไฟเลี้ยงเนี่ย เขาก็ยังจะจดจำอยู่ เขาจะไม่ลืม เขาไม่ลืม เขาจะจำได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ในขณะตรงกันข้ามกัน อีกอย่างหนึ่งคือหน่วยความจำชั่วคราว หรือที่เราเรียกกันว่า RAM RAM เนี่ยเขาจะทำงานก็ต่อเมื่อมีไฟเลี้ยงเขาเท่านั้น ก็คือเมื่อเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์เท่านั้น ปิดเครื่องเมื่อไหร่ปุ๊บโอ๊ยฉันจำอะไรไม่ได้แล้วแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายแล้วสิ สุดท้าย หน่วยเก็บข้อมูลสำรอง หน่วยเก็บข้อมูลสำรองเนี่ยคืออุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูล ไว้ใช้ในโอกาสต่อไป อุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ ที่สามารถเก็บข้อมูลได้ อาทิเช่น hard disk external flash drive หรือแผ่น CD มีอะไรอีก อาทิเช่น memory card อย่างเงี้ยค่ะ อะไรก็ตามที่ สามารถเซฟข้อมูลได้อะค่ะ อันเนี้ยเขาจะเรียกว่า เก็บข้อมูลสำรองนั่นเอง ง่ายไหมง่ายแป๊บเดียว 5 หน่วยผ่านไปไวเหมือนโกหก มาถึงงานที่เด็กๆต้องทำแล้วค่ะ แบบฝึกหัดท้ายบทเรียน วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนยกตัวอย่างอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์นะคะ ตามหัวข้อที่ครูกำหนดให้เนี่ยมาอย่างละ 5 อุปกรณ์ เมื่อกี้ครูพูดไปทั้งหมด 5 หน่วย แต่ครูเอาแค่ 3 หน่วย หน่วยที่ 1 คือหน่วยรับข้อมูล อุปกรณ์อะไรบ้างที่สามารถรับข้อมูลได้ 5 อุปกรณ์ ข้อ 2 อุปกรณ์อะไรที่แสดงผลได้ 5 อุปกรณ์ และข้อ 3 อุปกรณ์อะไรที่สามารถเก็บข้อมูลสำรองได้อีก 5 อุปกรณ์ แค่นี้ง่ายๆ สบายๆ easy หลับตาปิ้งเดียวเสร็จเลย สำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ